โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ มาทำอะไรนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการสลับ ไอ ดี เนาะ ใน iOS นะครับ ว่าบางคนสลับไม่ได้นะครับ สลับยังไงนะครับ อันนี้เสียงรถเสียงอะไรก็ ขออภัยทุกคนในที่นี้ด้วยนะครับ มีเสียงผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศด้วยนะครับ เสียงรถไปมานะนะตอนนี้นะ ก็ค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็บางคนนะฮะ จะสลับ ไอ ดี เนาะทำยังไงเนาะ iOS ก็ยังงงอยู่นะครับ อ่า นี่ก็จะมี เชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีล็อกอินผ่านเฟซนะ ผมก็ล็อกอินผ่านเฟซนะครับ ล็อกอิน Game Center นะ เราก็ รีบไปเลยนะครับ จะไม่เสียเวลาเนาะ ก็มีคนดูนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้คือวิธีของผมนะ วิธีของคนอื่นผมไม่รู้นะครับว่าทำยังไง ก็วิธีของผมก็คือ เข้า App Store นะฮะ อ่า เข้า App Store นะครับ เข้ามานะครับ ก็ต้องขอ ไอ ดี เพื่อนๆกันนะครับ ที่ว่าเราจะสลับเนาะ หรือ ไอ ดี ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็ปัดมาตรงนี้นะฮะ ลงชื่อออก อ่า อันนี้ผมก็ลงชื่อออกนะฮะ เราก็ใส่ ไอ ดี ไปให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ ถ้าเขาผูกกับ Game Center นะฮะ เราก็เข้ามาที่ตั้งค่านะ แล้วก็เลื่อนลง อ่ะ ก็พิมพ์ไปฮะ อ่ะ G A อะไรเนี่ย อ่า เห็นว่า Game Center ขึ้นนะครับ ก็เนี่ยครับ การนี้ก็จะเป็นของผมนะครับ หมูอีทนะฮะ เพื่อนๆก็ขอขอ รหัสด้วยนะครับ ก็ลงชื่อออกเนาะ แล้วก็เข้า แล้วก็ กลับเข้ามาที่ App Store นะฮะ ก็ ลบการติดตั้งของเกมนะครับ อ่า เราก็เข้า FIFA นะครับ FIFA Mobile เนาะ FIFA Mobile เราก็ลบนะฮะ อ่า ลบแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่มี ไอ ดี ที่จะสลับนะครับ ตอนนี้ก็ ก็เราก็ลบแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ใส่ อ่า รหัส ของ ไอ ดี นะ ของเพื่อนๆนะ ของเพื่อนของเพื่อนๆที่ส่งมาให้ก็เราก็มากรอกนะครับ แล้วก็ Game Center เนาะ แล้วเราก็โหลด เกม FIFA Mobile มาใหม่นะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ เขาก็จะมี อ่า คือเวลาเราเข้าเกมนะฮะ เกมก็จะเด้งออกเนาะ ก็จะมี ให้เราเลือกเข้านะฮะ เราก็เข้าที่ Game Center เนาะ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ไอ ดี ก็เลือกเอานะครับ ว่าจะ เข้าอันไหนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่อยากให้คลิปยาวเนาะก็ หวังว่าจะคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็ หวังว่าจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกนะครับ เออคอมเมนต์ใต้คลิปถามนะครับผมก็ จะบอกนะฮะไอ้ตรงไหนที่ยังไม่ ทำไม่ได้ยังไม่รู้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ